สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถเกี่ยวข้าวแต่งซิ่งแต่งสวยแต่งแรงครับโอ้แรงทะลุ ทุ่งนา นี่ก็เป็นค่ายสมคิดการช่างนะครับสมคิดการช่างไม่ค่อยเจอครับอยู่แถวอีสาน แต่นี่เป็นอยู่นครนายกนะครับอยู่ที่ อำเภอองครักษ์นะครับ แถวนั้นจะใช้ รถเกี่ยวข้าวสมคิดกันเยอะครับ เพราะว่าโด่งดังแถวนครนายกฉะเชิงเทราปทุมธานีแถวนั้นครับ ก็ดูการเกี่ยวข้าวก็ถือว่า แรงจริงๆครับแรงจริงๆ ตัวเดินนั้นใช้ 12 HP ครับ ส่วนปั๊มก็ ไดกิน 22 นะครับ ขับซ้ายขวา เครื่องยนต์ใช้เครื่อง Isuzu นะครับ ตัวนี้รีดมาได้210 ตัว เป็นคลิปที่ FC ส่งมาให้นะครับแต่ว่าผมก็พากเข้าในโปรแกรมนะครับ ลองดูเอารถ เกี่ยวให้พี่น้องได้ชมกัน บางท่านถามว่าเอ๊ะทำไมเกี่ยวเร็วจังที่ไหน ที่นครนายกนะครับ ตรงนี้ โอ้ยบึงนาพี่น้องเอ้ยวิ่งไง ไงหลี รถ ค่ายสมคิดการช่างก็ ถือว่ารถที่ ทำขึ้นโดยฝีมือคนไทยครับแล้วก็ราคาไม่แพงอย่างที่คิด อยู่แถวฉะเชิงเทรากับนครนายกปทุมส่วนใหญ่จะใช้รถประกอบครับรถอู่ประกอบเอา นะครับ ราคาไม่แพง เราอาจจะซื้อตู้มาซื้อตัวเดินซื้อ เครื่องซื้อปั๊มมาครับแล้วก็ให้ช่างประกอบให้นะครับ ใช้ชื่อเราก็ได้นะครับจะใช้ชื่อชาติเจริญทรัพย์ก็ได้จะใช้ชื่ออะไรก็ได้ครับ ราคาอยู่ประมาณ ล้านต้นๆก็สร้างได้นะครับสร้างได้ถือว่าประหยัดต้นทุนเยอะเลย ครับ แต่ว่าสมคิดการช่างผมไม่แน่ใจว่าราคาอยู่เท่าไหร่นะครับ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะแรงแล้วก็ เกี่ยวได้สะใจมากครับ ตัวเดินก็ยอดนิยมครับ 12 HT ปัจจุบันนี้ใช้ 12 HD ครับนะ ตัวเดิน 2 HD ปั๊มก็ 22 23 นะครับ เครื่องยนต์ส่วนใหญ่จะใช้ ฮีโน่ครับ J8 C Bo J4 J5 J6 อะไรครับใช้ได้หมด แล้วก็จะใช้เครื่องมิตซู 6M61 แล้วก็ใช้เครื่องอิซูเมก้านะครับ 195 หรือว่า 210 ก็วิดีโอชุดนี้แค่ 3 นาทีนิดๆ นะครับ ก็จบด้วยรถเกี่ยวเอาแรงทะลุทุ่งนา สมคิดการช่างครับ สนใจก็ดูการทำงานได้ที่ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ